ครับวันนี้ทีมงานวิรัชเซอร์วิสนะครับ ก็ได้มาทำการอบโอโซนนะครับ ที่ รีสอร์ทหงทอง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นห้องพัก เดี่ยวนะครับสองหลัง ตอนนี้เราทดสอบแล้ว หนึ่งหลังนะครับ ก็ตอนนี้รอโอโซนสลายก่อนนะครับ แล้วก็ จะเข้าไป ใช้ห้องได้นะครับ นี่ก็เป็นอากาศรอบๆรีสอร์ทนะครับ ก็จะ มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ต้นหูกระจง ต้นลีลาวดีนะครับ ครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ จะพิสูจน์กันนะครับว่า ระบบการฆ่าเชื้อฆ่าแบคทีเรียฆ่าไวรัสนะครับ จะ ให้เจ้าของเขาทดสอบดูนะครับ ว่าจะพึงพอใจขนาดไหน ครับผม